หาอะไรมา ทำกับข้าวตอนเย็นกินนะครับ ว่า จะได้อะไร วันนี้ผมจะ มีเมนูนะครับ ตุ๋นไข่ครับ นี่ครับอันนี้ไข่ ไม่ใช่ตุ๋นหมดนะครับตุ๋นใบสัก สามใบนะครับ แล้วนี้ผักที่เตรียมแล้ว ก็มี ใบมะระไอใบมะระ แล้วก็ ยอดชะอม แล้วก็ ใบชะพู แล้วก็ ใบตะเภานะครับใบโหระพาใบตะเภานะครับเพื่อจะ มาทำเมนูไข่ตุ๋นสูตรพิเศษ นะครับ สูตรพิเศษสูตรของผมเองนะครับเพื่อ อาหารเย็นนี้นะครับ กระทะ ตั้งไว้แล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วผมก็จะมา ตุ๋นหม้อใหญ่เลยครับ ไข่สักสามใบ ใส่ไข่สักสามใบ ตุ๋นหม้อใหญ่ใส่ไข่สักสามใบ ครับ ไข่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับไข่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเติม ซอสมีหน่อยเดียวเอา พอได้มีรสชาติ ยังไม่ได้ไปตลาด ซอส แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลาใส่ไป นะครับ น้ำปลาใส่ไป นะครับ แล้วก็ ผงชูรส นี่สูตรนัวนะครับ ขาดอีกอย่างหนึ่งอะไรเอ่ย อืม เดี๋ยวขาดไอ้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง พอดี รสดีหมด ก็ต้อง ใช้ขนมก้อนเอานะครับ ใช้ขนมก้อนแทนเอา ขนมก้อน ใส่ทั้งหมดก้อนเลยครับ เพื่อความอร่อย นี่เขาก็ใส่น้ำ เวลาแกงจืดแกงอะไรเนี่ยแต่ผมจะใส่เป็นก้อน เดี๋ยวก็ตีเอา แบบบีบีบีหน่อย นะครับ บีบีบีลงไป ก็ หมดแล้วครับ ก็ทีนี้ก็ เราก็ จะมาตี ตีไข่ ให้เข้ากับ ผักที่ เตรียมไว้นะครับ ผักที่เตรียมไว้ ตีมันเข้ากัน ขนม ขนมก็ตีมันเข้ากัน ให้มันละลาย ครับ ไข่ตุ๋นสูตรพิเศษครับ แต่ขาดอีกอย่างหนึ่งขาดหัวอีก สองสามอย่างหัวตะไคร้ หัวตะไคร้แล้วก็ เอ่อพริก พริกสดไม่มีครับ พอดียังไม่ได้ไปตลาด ก็ ไปตามนี้ก่อน ถ้ามีพริกสด หั่นใส่ด้วยก็ดี รู้สึกว่าจะมีอะไรนะ ไม่มีอ่า พอดีนะครับ มีพริกพริกแห้งแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ให้ มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย ตุ๋นไข่สูตรพิเศษของผมเอง ไม่เหมือนใครครับ ใส่พริกไป ใส่ไปด้วย เด็ดเด็ดใส่ไป เพื่อจะได้มีความเผ็ด มั่ง เพราะผมชอบกินเผ็ด กินเผ็ดกิน ไม่ถึงกับเค็มนะครับ น้ำปลาพอ ประมาณ พริกพริกมีแค่นี้ก็คงจะใส่ ใส่ได้แค่นี้ แบบ ยังไม่ยังไม่ได้ไปตลาดว่าจะซื้อของซื้ออะไรซื้อ กระเทียมซื้ออะไรมายังไม่มีโอกาสได้ไปเลยครับ ช่วงนี้งานเร่งครับ ก็เลยต้องหาเมนูง่ายๆ ทำกินก่อน นะครับ ที่เหลือเทลงไป เดี๋ยวก็เก็บ ครับ แล้วก็ตีลงไป คนให้เข้ากัน นะครับ คนให้เข้ากัน นะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็จะมาเติมน้ำลงไปสัก นิดหน่อยนะครับพอประมาณ ครับ เติมน้ำลงไปพอ ประมาณ พอแค่นี้พอ นะครับ อยู่คนเดียวมันก็ ต้องหาวิธีทำอาหารครับ แต่ตุ๋นหม้อใหญ่ตุ๋น ด้วย ไข่ตุ๋นผักสลัด สูตรพิเศษ ของบ่าววี.ออนทัวร์เองครับ ทีนี้เรียบร้อย เรียบร้อยก็ กระทะ เดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ ปิดด้วยฝา ไม่สนิทตรงนี้ไม่สนิท บีบหน่อย อีกฝาหนึ่งเดี๋ยว ยังมีอีกฝาหนึ่ง มีสองฝา ครับ คือปิดฝาหม้ออ่าโอเค ทีนี้ก็ รอ ให้มันสุก แล้วมาดูกันว่าหน้าตา ไข่ตุ๋นสูตรพิเศษของผม จะน่ารับประทาน หรือไม่นะครับเราคอยติดตามรับชมกันครับ ครับหลังจาก ที่เรามา ตุ๋นไข่ประมาณ เ, เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ หน้าตา จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า สุกแล้วนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยว รออีกแป๊บนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่า มีบรรยากาศหลังห้อง แสงไฟ แสงไฟ แบบ สีฟ้าเลย หลังห้องบรรยากาศหลังห้อง เสื้อผ้าซักตากไว้ ยังไม่ได้เก็บเลย เอา เอาเอาเข้าไปเอาให้มัน ที่พอใจของเธอ เสียงแมว วิ่งไล่กัน หลังจากมันสุกแล้วเราก็ ยกออกมา ดูหน้าตามัน ให้มันระเหยความร้อนออกมาก่อน นะครับ ตุ๋นไข่ ตุ๋นไข่สูตร บ่าววีออนทัวร์เองครับ ตอนนี้สุกแล้วพร้อมที่ จะรับประทานได้นะครับ หน้าตา ตุ๋นไข่หม้อใหญ่นะครับ ว่ารสชาติ จะเป็นแบบไหน ครับ เดี๋ยว ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติ เป็นแบบไหน ขอช้อนแป๊บนึง นะ เอาร้อนๆอย่างนี้เลยครับ ตักขึ้นมาโอ้โห สุดยอดเลย ผมว่า เอาให้ผม ให้ดูเลยครับเอาว่าผมจะซด ใช้ได้ครับใช้ได้ได้ รสชาติก็ กินได้ แต่ ครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไข่ตุ๋น ทรงเครื่อง สูตรของบ่าววีออนทัวร์นะครับ หม้อใหญ่ๆตักมาก็ เต็มถ้วยพอดีนะครับ ก็จะกิน ว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ข้าวเหนียวครับ เพราะผม ต้องกินข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ จะเป็น บางครั้งนะครับ